จะสังเกตนะครับว่ามีน้ำมัน power เนี่ยรั่วออกมาตรงแหลก พวงมาลัย power นะครับ ซึ่งเวลาเราหมุนพวงมาลัยหรือเราสาวพวงมาลัยเนี่ย จนสุดเนี่ยจะมีเสียง น้ำมัน power เนี่ยรั่วออกมานะครับถ้าเราปล่อยไว้โดยที่เราไม่เติมน้ำมัน power นะครับปล่อยให้น้ำมัน power มันแห้งเนี่ย หรือว่ามันพองลงไปเยอะเนี่ย ปริมาณของน้ำมัน power มันไม่พอที่จะ ถูก ตัวปั๊มปั่น power เนี่ยอัดเข้าไปในตัวแหลกพวงมาลัยได้มันจะมีการหอนของ ตัวปั๊มปั่น power นะครับ เวลาเราถอดยาง กันฝุ่นแหลกออกมาเนี่ยเราจะสังเกตนะมีน้ำมัน power ขังอยู่ข้างในตัวแหลกนะครับ สองข้างเลยนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวซีลของแหลก power เนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ รถคันที่เป็นแบบของวันนี้คือ nissan navara นะครับ เป็น รถกระบะนะครับ ซึ่งตัวแหลก power เนี่ย ผมก็จัดการรื้อออกมานะเพื่อนๆก็จะเห็นตัวแหลกออกมานะครับ เราจะต้องจัดการรื้อเอาชิ้นส่วนแหลกออกมาให้หมดเลยนะครับ เพื่อจะทำการเปลี่ยนตัวซีลนะครับ ตัวของ แหลก power เนี่ย เริ่มแพร่หลายนะในรถกระบะนะเมื่อก่อน รถกระบะจะเป็นกระปุกพวงมาลัย power นะฮะ กระปุกพวงมาลัย power มันใช้ ชิ้นส่วนที่เป็นลูกหมากเยอะเกินไปนะเขาก็เลยลดขั้นตอน มาเป็นตัวแหลกนะครับแหลกมันก็จะกลายเป็น ชิ้นส่วนสำคัญนะในการช่วยผ่อนแรง ที่เราหมุนพวงมาลัยให้มันเบานะครับ หลังจากหมดยุคของ แหลกน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นแหลกไฟฟ้ากันแล้วนะครับ ก็เริ่มจะเป็นแหลกไฟฟ้ากันมากขึ้นนะครับแหลกน้ำมันเนี่ยก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะถูกทดแทน ด้วยเทคโนโลยีที่มันทันสมัยขึ้นมานะครับ เป็นไปตามยุคตามสมัยอยู่แล้วนะครับ รถกระบะเริ่มเดิมทีเนี่ยเป็น กระปุก พวงมาลัยก่อนนะเป็นพวงมาลัยธรรมดาแล้วมาเป็นกระปุกพวงมาลัย power นะ ต่อจากนั้นก็จะเป็นแหลก พวงมาลัย power นะแล้วก็ต่อจากแหลกพวงมาลัย power ก็จะเป็นแหลกไฟฟ้าแล้วนะครับ ขั้นตอนในการ วิวัฒนาการของมันนะครับ เวลาเราลื้อออกมานะครับชิ้นส่วนมันก็จะเยอะหน่อยนะในตัวแหลกนะครับ ผมรีวิวเยอะแล้วนะครับสำหรับแหลกนะบางคันก็ซ่อมได้บางคันก็ซ่อมไม่ได้นะขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลายอย่างนะหนึ่ง นะแกนหลักแกนแหลกเนี่ยถ้ามันเป็นตามดเยอะๆเนี่ยมันก็ซ่อมไม่คุ้มนะ รถที่ เกิดปัญหาแกนแหลก power ที่เป็นตามดเยอะๆเนี่ย หนึ่งละปล่อยให้ยางกันฝุ่นแหลกเนี่ย ฉีกขาดเป็นเวลานานและมีการ ลุยน้ำท่วมขังนะประกอบกับมีทรายนะครับ เล็ดลอด ปนเข้าไปในตัว แกนแหลกนะครับทำให้แกนแหลกเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ ฉะนั้น วิธีการที่เราจะ ไม่ปล่อยให้ตัวแกนแหลกเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับก็คือหมั่นตรวจเช็คดูนะครับอย่าให้ตัวยางหุ้มแหลกเนี่ย ยางกันฝุ่นแหลกเนี่ยมันขาดนะครับ ถ้ามันขาดเนี่ยก็ต้องควรรีบเปลี่ยนนะเปลี่ยนมันก่อนนะครับเพราะถ้าปล่อยให้มันขาดเนี่ยมันจะทำให้น้ำ ฝุ่นทรายนะเข้าไปในตัวแหลกนะแล้วมันพวกนี้มันก็จะไปกัดแหลกให้เกิดรอยเสียหายได้นะครับ นี่คือ สิ่งที่เราต้องบำรุงรักษารถของเรานะครับอย่าปล่อยให้มันเสียมากเกินไปนะถ้าเรา ดูแลแล้ว จนถึงอายุการใช้งานนะ มันมีการรั่ว ของแหลก power เนี่ยเราก็ซ่อมตามอาการของมันนะครับ ก็จะเป็นการ ประหยัดนะครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแหลกทั้งอันหรือว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน แกนแหลกซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวของแหลก power เนี่ยเราก็ต้องแยกออกมานะครับเอาเฟืองสับปะรดออกไปก่อนนะฮะแล้วก็ แยกเอา ตัวล็อกของ ซีล ฝั่งซ้ายมือนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้อง ชักตัวแกนแหลกออกไปนะฮะนี่คือแกนแหลก ซีลมันรั่วเนี่ย มันจะไม่สามารถกัก น้ำมัน power ได้นะเวลาเราหมุนพวงมาลัยเนี่ยจะมีการฉีดน้ำมัน power เข้าไปในกระบอก ของตัวแหลกพวงมาลัยนะครับ เมื่อ ฉีดเข้าไปเนี่ยมันจะพยายามดันแกนแหลกนะครับให้เกิดการ เบา ของตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองสับปะรดนะฮะแต่ต้องเอาออกตัวเฟืองสับปะรดจะมีซีลข้างในอยู่เหมือนกันนะฮะซีลข้างในเนี่ยเราก็จะต้องจัดการเปลี่ยนนะจะมีซีลตัวบนตัวล่างแล้วมีโอลิงอยู่ข้างในนะครับ เราก็ต้องจัดการ เปลี่ยนชิ้นส่วนที่อยู่ข้างในของมันนะครับ ซีลแหลกนะฮะก็จะมีซีลฝั่งซ้ายมือกับฝั่งขวามือนะฮะ ฝั่งซ้ายมือจะมีขนาดที่เล็กกว่าฝั่งขวามือนะครับแล้วแต่ยี่ห้อรุ่น ของรถด้วยนะยี่ห้อรถด้วยนะครับ ตัวนี้แกนมีรอยอยู่นิดหนึ่งนะไม่มากเท่าไหร่นะก็สามารถที่จะ ซ่อมได้นะครับบางคันเนี่ยอย่างที่ผมเคยรีวิวไป ก่อนหน้านั้นนะอย่างตัว Hyundai H1 นะฮะแล้วก็ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ ทั้งตัวใหม่ตัวเก่านะครับมันเป็นรอยมากเกินไปนะอีกอย่างหนึ่ง รถบางคันรถบางยี่ห้อมันชุดซ่อมมันหายากมากเลยนะอย่างตัว Navara นี่ก็หายากเหมือนกันนะครับ ผมต้องหา อุปกรณ์นะครับเป็นตัวช่วยในการใส่ซีลนะครับ นี่ครับผมก็จะทำการเชื่อม ตัวที่ผมจะตอกซีลเข้าไป ในกระบอกของตัวแหลกพวงมาลัย power นะครับ เชื่อมเสร็จเห็นไหมฮะมันก็จะใส่เข้าไปในตัวกระบอกของ Rack Power ได้พอดีเด๊ะเลยนะเนี่ย ตรงนี้คือสิ่งที่ผมสร้างขึ้นมานะเพื่อจะใส่ซีลนะใส่ซีลเข้าไปข้างในนะ ภาพอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยแย่เข้าไปแล้ว นะครับบางอย่างผมก็ต้อง ทำเครื่องมือขึ้นมาเองนะครับ มันจะพอดีกับบ่าซีลพอดีเลยนะผมก็จะตอกซีลเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าซีล ในฝั่งขวามือของตัว rack power เนี่ย มันจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับตัวนี้คือชุดซ่อมซีลของมันนะเขาจะมีซีล ฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือซึ่งจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับรวมทั้งซีล สับปะรดนะครับ ซีลของแกนเฟืองสับปะรดนะ แล้วก็พวก O-ring นะอันนี้ก็สำคัญนะ O-ring นะครับนี่คือซีล ตัวเล็กนะครับเราก็จะต้องใส่เข้าไปในบูทของ แกนแหลกพวงมาลัยนะครับรวมทั้ง ตัว O-ring นะอันนี้ก็สำคัญนะมันจะมีอยู่ ฝั่งซ้ายนะครับส่วนฝั่งขวานี่จะมีซีลตัวใหญ่นะตัวใหญ่ขึ้นนะครับ นิสสันเนี่ยบางคันบางยี่ห้อจะไม่มีชุดซ่อมนะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะถ้าเราเปลี่ยนซีล ถ้าเราเปลี่ยนแหลกมือสอง อ๋อโทษทีต้องเป็นแหลกใหม่ที่เป็นแหลกของจีนนะครับบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะไม่มีชุดซ่อมนะครับเพราะว่า อะไรบางตัวเนี่ยเขาทำขึ้นมาเองนะเขาสร้างขึ้นมาเอง ซีลบางตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบกลับคืนไปนะครับ ประกอบตัวซีลเข้าไปนะ ต้องระวังตัวบูทประคอง แกนแหลกให้ดีนะครับตัวบูทประคองแกนแหลกเนี่ยก็สำคัญนะครับ ถ้าบูทประคองแกนแหลกเนี่ยมันสึกเนี่ยมันก็จะทำให้ซีลที่ใส่เข้าไปได้รับความเสียหายด้วยนะครับ เมื่อเปลี่ยน อุปกรณ์ต่างๆเรียบร้อยเสร็จนะก็ประกอบ เฟืองแกนสับปะรดเข้าไปนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเฟืองแกนสับปะรดเนี่ยคือตัวไหนนะ หัวหน้าช่างใหญ่เนี่ยตอนที่เขาบอกมานะฮะเขาบอกให้มองดูดีๆนะมันเหมือนกับ สับปะรดเลยเห็นไหม <laughs> เพื่อนๆคนไหน เรียกชื่อยังไงลองคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่ามันเป็นเฟืองอะไรกันแน่นะ ผมก็เรียกตามเขาแล้วจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเฟืองแกนพวงมาลัยนะ จริงๆมันมีชื่อเฉพาะอยู่แล้วนะแต่เนื่องจากว่าผมเป็นคน ความจำไม่ค่อยดีนะ จำได้แต่เฟืองแกนสับปะรดนะ ก็ ประกอบกลับคืนไปนะฮะ คำถามถามมาว่ามันมีน้ำยา ที่ ลด การรั่ว การซึมของ ตัวแหลกพวงมาลัย power ไหมนะฮะ เคยมีนะครับเมื่อก่อนพอทำคลิปเปลี่ยนซีล torque เกียร์ออโต้นะฮะก็มี ผู้ผลิตสินค้ารายหนึ่งนะฮะเขาบอกว่า เขามีน้ำยานะที่เติมเข้าไป ในเกียร์นะครับเพื่อจะลดอาการรั่ว ของ น้ำมัน เกียร์นะรวมทั้ง ตัว แหลกพวงมาลัย power นะฮะเมื่อเติมน้ำยาไปสัก1ขวดหรือ2ขวดนะครับมันก็จะลดอาการรั่วซึมของตัวแหลก power หรือว่าตัวเกียร์ได้นะ ผมก็บอกว่าให้ส่ง สินค้ามาเดี๋ยวผม ขอทดสอบกับรถที่ลูกค้าจะเข้ามาซ่อมนะฮะเพราะว่า ผมก็ไม่อยากจะยกเกียร์นะ ความเป็นจริงนะฮะก็ไม่อยากจะยกเกียร์นะก็จะเติม น้ำมันลงไปเลยนะฮะเพื่อลดอาการรั่วซึมของ น้ำมันเกียร์นะรวมทั้งรั่วซึม อุปกรณ์ต่างๆก็แล้วกันนะครับ เขาส่งน้ำยามานะส่งน้ำยามาผมก็ทดสอบกับรถที่มาซ่อมเลยนะ เดี๋ยวนั้นเลยนะ เพราะว่ารถมันเข้ามาซ่อมบ่อยอยู่แล้วนะครับ ผมก็ คันนั้นเป็น Camry ACV ไม่ใช่ Camry โทษทีเป็น รู้สึกจะเป็น Altis นะ Altis เป็น Altis 008 นะครับ สีหน้าท้องเกียร์มันรั่วนะครับผมก็เติมเข้าไปขวดนะเขาส่งตัวอย่างมา ให้ทดสอบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย3ขวดนะครับเติมเข้าไปขวดแรกเนี่ย ยังไหลนะก็ยังรั่วออกมานะครับ สตาร์ทเครื่องเฉยๆแล้วก็ ดูอาการของมันนะครับมันก็ไหลนะ ขวดแรกผ่านไปนะขวดที่2ไม่รอรีเลยนะ ก็ซัดเข้าไปเทเข้าไปอย่างรวดเร็วนะเพราะว่า ไม่อยากจะยกนะเหนื่อยนะยกเกียร์นะ ถ้า น้ำยาตัวนี้สามารถทำให้ เกียร์เนี่ยมันหยุดรั่วได้เนี่ยแม่จะเป็นสิ่งที่ ดีมากๆนะขวดที่2เติมเข้าไปนะ สตาร์ทเครื่องโอ้หยุดไหลนะผมดีใจมากเลยนะโอ้โหร้องเฮลั่นลูกน้องผมก็ร้องเลยเฮลั่นนะครับ แม่ดีใจนะ ไม่ไหลจริงๆนะแต่ปรากฏว่า ลูกน้องผมบอกว่าพี่ครับน้ำมันเกียร์หมด โอ้โหมันรั่วออกมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ตอนที่เราเทสนะมันรั่ว ความดีใจก็หายไปนะเริ่มกังวลแล้วเอาละสิ เอางั้นก็เอาน้ำมันเกียร์ใหม่เขาอาจจะ หยุดแล้วก็แล้ว นะเขาอาจจะหยุดรั่วแล้วนะครับ เอาน้ำมันเกียร์ใหม่เข้ามาเลยฮะขวดละ1,000 กว่าบาทฮะ เทลงไปเติมเข้าไปนะครับโอ้โหปรากฏว่านะครับ ไม่ไหลอย่างเดียวนะครับนองพื้นเลยนะนองพื้น ไม่ได้การเอาขวดที่3นะเพราะว่าอาจ จะเป็นเพราะว่า ขวดที่1ขวดที่2มันรั่วออกไปหมดแล้วไง เราก็คิดว่ามันคงจะเป็นแบบนั้นนะครับ เติมเข้าไปใหม่นะ ไปคราวนี้ ด้วยความเกรงใจนะเกรงใจแล้วเริ่มเกรงใจแล้วส่งมา3ขวดแล้วไม่ไหวแล้ว นะตรงไหนมีขายนะตรงไหนมีขายก็บอกว่าเขามี ตัวแทนจำหน่ายตรงนี้ตรงนี้นะอ่ะ ก็ ซื้อมาอีก3ขวดเลยลงทุนซื้อมานะก็เติมเข้าไปนะ แหม เบ็ดเสร็จนะฮะเติมเข้าไปนะขวดที่1 3ไอ้2ขวดแรกมันเราไม่นับนะเพราะว่า มันรั่วไปหมดแล้วนะเราก็คิดว่าโอ้มันคงรั่วออกไปนะมันอาจจะไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราซื้อเข้ามาอีก3ขวดนะเติมเข้ามาเป็น4ขวดนะ4ขวดเข้าไปนะรวมทั้งน้ำมันเกียร์ <laughs> น้ำมันเกียร์ที่เราเติมเข้าไปใหม่นะ สรุปนะครับ สุดท้ายก็ต้องยกเกียร์ลงมาอยู่ดีนะยกเกียร์ออกมาเพื่อจะเปลี่ยนซีลนะ อันนี้ผมก็เลยไม่รีวิวเลยนะผมก็บอกว่าโอ้มันใช้ดีฮะแต่ว่า footage ของผมมันเยอะมากคือผมถ่ายคลิปไปเยอะมากนะฮะก็ ผมขอเป็น ทำใน เรื่อง ที่ FC ผมขอมาก่อนนะก่อนที่ผมจะรีวิวไอ้ตัวน้ำยาตัวนี้น้ำยาตัว ที่เป็น น้ำยาหยุดการรั่วซึมของตัว rack พวงมาลัย power แล้วก็ตัวของเกียร์นะครับ ซึ่งผมก็รู้อยู่แล้วนะครับรู้ทั้งรู้นะว่า มันไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง การรั่วได้เพราะว่าซีลเนี่ยมันเป็นซีลยางนะเมื่อเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดการแข็งตัวของซีลยางมันไม่สามารถบีบรัด แกน นะแกนของ rack หรือว่าตัว torque ลูก torque converter นะเพราะซีลมันต้องไปรัดลูก torque converter เพื่อไม่ให้ เกิดช่องว่างระหว่างซีลกับแกน torque converter หรือว่าแกน rack พวงมาลัย power นะครับ เมื่อมีแรงดันของน้ำมัน power หรือว่าแรงดันของน้ำมันเกียร์ ที่มีแรงดันสูงขึ้นมากนะครับ มันก็จะไม่ผ่านตัวซีลนะครับตัวซีลที่ว่านั้นก็คือซีล rack นะแล้วก็ซีล torque converter นะครับมันไม่มีอะไรที่จะทำได้นะเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานมาเนี่ยมันมีอายุการใช้งานของอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับมันไม่สามารถที่จะ ไปเคลือบหรือว่าไปทำหรือไปฟื้นฟูยางหรือว่าโลหะต่างๆนะครับให้มัน กลับคืนสภาพได้นะครับ ฉะนั้น คลิปนี้ก็เลยจะบอกเป็นในๆว่า สิ่งที่ เป็นปัญหา ที่ทำให้ตัวของ พวงมาลัยเนี่ยมันรั่วก็คือตัวซีลนะ ตอนนี้ผมกำลังแบ่ง ตัวแหลกนะครับให้มันเท่ากันนะครับทำไมผมถึงแบ่งให้มันเท่ากันนะครับ มันมี สิ่งที่สำคัญก็คือถ้าแบ่งเท่ากันพอเวลาเราเสียบแกนพวงมาลัยเนี่ย นี่คือเทคนิคเลยนะฮะกว่าผมจะหาเจอนะฮะคือแบ่งให้มันเท่ากันแล้วเราประกอบเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราตั้งพวงมาลัยให้ตรงเลยนะฮะแล้วก็เสียบมันลงมานะฮะพวงมาลัยจะตรงเด้เลยไม่ต้องถอดไอ้ตัวพวงมาลัยเลยนะอันนี้คือเทคนิคนะครับในการทำของผมนะฮะอันนี้ก็เผยไตไปเรื่อยนะฮะเดี๋ยวอีกหน่อยก็หมดไส้หมดพุงแล้วนะฮะ ก่อนที่ผมจะใส่ยางหุ้มแหลกนะผมจะทำการเทสก่อนนะให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าแกนมันเข้าแกนมันออกยังไงนะตอนนี้ผมกำลังสตาร์ทเครื่องนะแล้วก็ หมุนพวงมาลัยนะเห็นไหมฮะ เวลาเราหมุนพวงมาลัยไปทางขวานะคือเลี้ยวขวาเนี่ย ตัวแกนฝั่งซ้ายมันจะหุบเข้ามานะครับ พอเราหมุนไปทาง ซ้ายนะครับ มันก็จะหดเข้าหดออกนะตามที่เราหมุนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ ยาง หุ้มแหลกเข้าไปนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะแล้วทำการเทสทดสอบดูเห็นไหมฮะพวงมาลัยมันจะใกล้เคียงมันจะตรงมากๆเลยนะแต่ว่าเราต้องแบ่ง พวงมาลัยให้ดีนะตอนเราประกอบแหลกนะฮะต้องแบ่งให้มันอยู่กึ่งกลางเลยนะครับ วิธีการแบ่งก็เหมือนที่ผมทำนะฮะแบ่งมันนะแล้วก็เสียบเข้าไป นะมันก็จะทำให้พวงมาลัยเนี่ยตรงนะแล้วเราก็สามารถ ขับเทสทดสอบโดยไม่ต้องถอดพวงมาลัยออกไปเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมนะครับ ยังไม่สรุปเลยนะฮะก็สรุปนะครับว่าเป็นเพราะว่าซีลมันรั่วนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมมันซะนะครับ ขอบคุณนะครับในการติดตามรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม